ก่อน
ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสน คนจนอย่างเรา มุ้งดำดำ หนำซ้ำมีเสื่อเก่าๆ สาวคนใดแล้วใครจะสนใจเรา ถึงต้องนอนหนาว ห้องเราไม่เอาไหน ห้องนอนของคนรวยรวย คงมีคนสวย นอนซบแก้มใส จนต้องทนมองไม่ ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้ เขาไม่สนใจ ห้องไหนคนจน ได้มาช่วยแม่ศรีเรือน ช่วยมาเยี่ยมเยือน ห้องนอนคนจน ขอความเมตตาสักหน ให้พี่ได้ยลความว้าเหว่ตาหวาน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดฝน ทนทุกข์อยู่นาน
เอา มีหยังเนาะ
ลืมเพลง
ลืมก็ร้องเพลงใหม่ตั๊ว ปานอึดปานอยากเพลง
เมื่อก่อนจะนอน สุดอาวรณ์ หนุนคอนตั้งแขน ก่อนเคยได้นอนกอดแฟน เคยหนุนแขนแทนหมอนทุกคืน ต้องมาแรมร้อน นอนกลางป่า ผวากอดปืน นึกว่านาง
ผู้ใดมาพี่นอนฟังร้องเพลงดีๆมันม่วนแท้วะ
ใกล้สางพอตื่น กลายเป็นปืนสะอื้นอาวรณ์ ตำร
โอ้ยอยากนอนแท้วะ
วจชายแด น ต้องจากแฟนแสนรักหักใจ
ลุกลุก
ตะเวนเข้าแนวป่าไพร
คือแน่นอน
สุดหวั่นไหว อาลัยขวัญอ่อน พี่นอนกอดปืน น้องสามชื่น คงนอนกอดหมอน ยามนิทราผวาวรณ์ ใจร้าวร้อน นอนเม่อเพ้อฝัน ป่าดงพงพลึก เพราะยามดึกแสงเงียบสงัด แววเสียงลมพัด โปรยสะบัดพี่นอนหนาวสั่น น้ำค้างกลางไพร หยดจากใบไม้ พี่เพ้อลำพัน ตชด.เฝ้ารอคืนวัน จูบรับขวัญ กำนันแก้วตา ตี 1 2 3 ข้าอยู่ยามปีนี้สุดหงอย ต้องยืนหัวใจเลื่อนลอย สุดเหงาหงอย คอยรับเวลา อยู่ยามเดียวดาย มีภาพถ่ายที่เธอให้มา เป็นเพื่อนใจ ไว้ดูต่างหน้า จูบภาพทุกครา ยามเมื่อคิดถึง
เยี่ยม
เมื่อย เฒ่าละเมื่อยเว้ย ร้องเพลงก็ได้ ทั้งหลายเขาม่วน เจ้าของเมื่อย แต่ละเพลงนี่ก็บ่ค่อยได้ร้อง อายุมันแก่มาแล้วก็บ่ค่อยร้องเนาะครับเนาะ แต่ก็อยากร้องครับ เห็นไมค์บ่ได้ คนมักไมค์ ขอร้องใส่แหน่ <laughs> ไผสิม่วนก็ม่วน ไผบ่ม่วนก็บ่ม่วน คันฟังได้ก็ฟังเด้อ หมอลำว่า ฟังบ่ได้ก็ฟังเด้อ บ่ฟังจั่งใดมันได้ยิน ฟังเพลงผู้ใหญ่ลีบ่ เอาฟังเพลงผู้ใหญ่ลีเด้อบัด พ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านเขามาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าว ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการก็สั่งมาว่า ทางการก็สั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร ฝ่ายตาสีหัวงอนถามว่าสุกรนั้นคืออะไร ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใด สุกรนั้นใช่คือหมาน้อยธรรมดา หมาน้อย หมาน้อยธรรมดา พ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีขี่ม้ากระจ้อน แดดฮ้อนฮ้อน ใส่แว่นตาดำ ผู้ใหญ่ลีกลัวฝนจะตกหำ ผู้ใหญ่ลีกลัวฝนจะตกหำ ถอดแว่นตาดำ ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ฟ้าแจ้ง ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ลาวใส่แว่นตาดำ ว่านฝนสิตก บ่ถอดออก ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ว่าซั่น <laughs> เฮ็ดดีที่เพลงโบราณก็ได้เนาะ ดับ โอ้ย